ส่องเลขใบเซอร์ GIA ที่ขอบเพชรนะคะ เลขใบเซอร์ GIA นะคะ 6395844532 นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นใบเซอร์ GIA นะคะ เลขที่ใบเซอร์ตรงกับที่ขอบเพชรที่ส่องให้ดูนะคะ นี่นะคะ ใบเซอร์ GIA นะคะ ห้ามทำหาย ห้ามทำขาดนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นใบรับประกันร้านนะคะ